สวัสดีครับอาจารย์ สายดงพญาเย็นทุกท่านนะครับ วันนี้ จะมีการส่งไก่นะครับ จะได้รีวิวเป็นวิทยาทานนะครับ วิธีส่งไก่ที่มือเก่าหรือมือใหม่ที่จะส่งไก่นะครับ ว่าเขาส่งกันยังไงให้ไก่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าบางตัว ไก่บางตัวเวลามันตายหรือมันอะไรไปมันมันหาซื้อไม่ได้นะครับ บางตัวมีตังก็หาซื้อไม่ได้ ข้างในถ้าเป็นเป็นเป็นหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งเราจะใช้เศษฟาง แต่ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะใช้พวกหญ้านะครับ พอได้ไก่ได้นอนแล้วก็จิกจิกกินได้นะครับ แล้วเราก็จะใส่แตง ใส่แตงนี่คือแทนน้ำนะครับ แทนน้ำให้ไก่ เวลาไก่ไก่กินน้ำ บางทีส่งไก่นะครับ ส่งภาคใต้ส่งมาเลเนี่ย มันจะอยู่ได้หลายวัน แล้วก็ทางบริษัทเขาก็จะดูแลไก่เราอีกที แต่ว่าเบื้องต้น เราต้องดูแลไก่เราเองนะครับ ถ้าส่งไปไกลหน่อยก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าส่งไปใกล้ก็ก็ไม่ต้องใส่มากแล้วครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวสวยนะครับ จะเป็นข้าวสวยหรือหรือแล้วแต่แล้วแต่ที่เรามีนะครับ แต่ส่วนมากข้าวสวยมันมันไก่มันจะชอบกินหน่อย ก็ใส่เข้าไปพอประมาณนะครับ พอประมาณอันนี้ส่งไปภาคเหนือก็ภาคเหนือตอนตอน ตอนล่างนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ก็ก็ไม่ต้องใส่มาก และสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ เอ่อเป็นยาแก้แพ้อากาศนะครับ บางทีเราส่งไก่ตัวนี้สำคัญมาก บางทีไก่อ่าถ้าไก่ราคาไม่แพงก็ ก็จะจะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก วันนี้ก็จะส่งไปในกล่องเดียวคือสองสองตัวนะครับ ส่ง ไก่สองตัว เปรียวหน่อยนะครับ เพราะว่าไก่เพิ่งจับ
เขาเขาแก่ขอบขอบขอบสิ่งที่ฟัง เขาเขาเขา
อะอะ อะไรนะ
เขาสั่งจบจบแล้วจบเขาเขาจะคนเขาเขามาวันนี้
อะอะไรนะ
เก็บของจากบ้านทั้งหมด
อ่า
แต่พรุ่งนี้เข้ามาทำเหมือนเดิมคือ
ครับครับครับ
ต่อไปคงจะไม่เข้ามานอนแล้วสูตรนี้บอกเลิกกัน
อ่าก็ก็ก็ลุงชวนก็ลองดู
เดี๋ยวผม อยู่กับเถ้าแก่สบายใจต้อง
อ่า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 โอเคโอเค
เดี๋ยวเก็บ
เดี๋ยวผมจะรีบส่งไก่เขา
ตามสบายครับแก พรุ่งนี้เขาเข้ามาเข้ามาทำ เก็บเก็บของออกมันไม่กี่เที่ยวเท่าไหร่
ครับครับลุงชวนไปเก็บเลย
ผมจะบอกให้เถ้าแก่รู้ นี่เขารอรอรอคำสั่งเขามานานแล้วแต่เขายังไม่ได้สั่ง ก็ก็หนีจากบ้านเขาไม่ได้ของขายผมผมไม่กลัวเลย
ตัวแรกจะเป็นชุดสาย เพชรพญาไพนะครับเพชรพญาไพมันก็จะแตกต่างกับสายเพชรดำนะครับเพชรพญาไพหน้าจะเล็กๆนะครับถ้าดูจากหน้าหน้าจะเล็กๆกลมๆแล้วก็ตัวจะเล็กๆนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ท้องท้องต้องเป็นสีประดู่นะครับ ท้องเป็นสูสีประดู่นี้สายพญาไพและอีกอย่างหนึ่งก็ก็ อ่ามันก็ต้องมีประวัตินะครับประวัติที่ปีกจะมีทุกตัวว่ามันเป็นคู่เกิดตัวไหน ตัวนี้เชือกอ่าเวลาไก่หลุดนะครับมันจะได้จับได้ เมื่อวานนี้ก็หลุดไป ก็กว่าจะจับได้ก็ลำบากนะครับแล้วเราก็เดินทางเราให้กินน้ำน้ำนี่ผสม ผสม ยาแก้แพ้อากาศนะครับเวลาเราส่งไก่ แล้วส่วนหนึ่งน้ำได้จากแตงส่วนหนึ่งเราให้กินกินไก่ให้อิ่มก่อนนะครับ บางทีมันมีการการผิดพลาดในการขนส่ง เห็นเห็นมาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ขนส่งไก่ขนส่งไก่บางทีไก่เรา ไก่เราสายพันธุ์ ดีๆนะครับส่งไปแล้วตายก็น่าเสียดายนะครับบางทีมีเงินก็ก็ก็ซื้อไม่ได้นะครับบางตัวนะครับตายแล้วตายเลย ตัวนี้จะเป็นสายเพชรพญาไพนะครับ สายเพชรพญาไพจะเป็นไก่ตัวเล็ก เป็นไก่ตัวเล็ก สวยนะครับเด็กกระทัดรัดชุดนี้จะประมาณหนึ่งกิโลลงมานะครับสายเพชรพญาไพ อีกตัวหนึ่งจะเป็นสายสายเพชรดำนะครับสายเพชรดำนี่จะรู้จักกันดีในในในวงการที่ เป็นไก่สวยงาม นี่จับใหม่จะเปรียวนะครับตัวนี้ไข่แล้ว สายเพชรดำนี่จะเป็นเป็น เป็นไก่ ประดู่ดำที่สวยตัวนี้จะเป็น เป็นอันดามันนะครับ เป็นอามันเป็นเป็นลูกเพชรอันดาอันดามันตัวนี้จะเป็นแม่ที่เข้มมากประวัติไก่ก็จะมีมี มีติดไว้ชัดเจนการลืมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์เก้าเก้าเบอร์ตองเก้าเก้านี่ก็แสดงว่าคู่เกิดนี่ก็จะเป็นเป็นเป็นคู่เกิดที่สุดยอดนะครับตัวนี้สวยงามมาก ตัวนี้หน้าตามันจะเหมือนคู่เกิดของเพชรดำนะครับ สาย เพชรอันดามันตัวนี้จะเป็นลูกเพชรอันดามัน ก็จะส่งไปให้ พ่อเลี้ยงทางภาคเหนือนะครับเจ้าของ ฟาร์ม ควายนะครับควายพันล้าน สวยครับแม่นี้ ตัวนี้ก่อนอื่น ก่อนอื่นก็ต้องต้อง ให้กินยาแก้แพ้อากาศนะครับ ก่อนที่จะเดินทางหลายท่านก็ถามกันมาว่าทำไมต้องทำประวัติ ต้องทำประวัติต้องติดใส่ห่วงขาต้องติดกิ๊บปีกต้องต้องไอ้นี่เพราะว่าหลายท่านที่เอาไปคือต่อยอดพันธุกรรมนะครับเขาจะได้ต่อยอดพันธุกรรมลงเหล่าคือจะได้สืบได้ว่าเป็นลูกหลานตัวไหนปู่ย่าตายายเป็นตัวไหนนะครับตัวนี้ สำหรับ breeder มือใหม่ มือเก่าก็อาจจะรู้แล้วแหละแต่ว่ามือใหม่ก็ก็น่าจะเรียนรู้นะครับศึกษาเรียนรู้เรื่อง pedigree นะครับเพราะว่า ทางต่างประเทศฝรั่งเขาทำประสบความสำเร็จแล้วแต่ทางบ้านเราก็ยังอาศัยค้นหาตัวเก่งอย่างเดียวนะครับไม่ได้ทำเป็นสายเลือดเป็น breeder แยกแยะไว้ เหมือนเหมือนทำกับข้าวครับ ผงชูรสก็คือผงชูรส เกลือก็คือเกลือน้ำตาลก็คือน้ำตาลเราจะปรุงรสไหนเราก็ปรุงได้นะครับอย่างสายประดู่เนี่ย บางทีเรา เรามีพ่อพันธุ์สายเก่งๆแต่เราอยากได้ลูกสีประดู่นะครับเราก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดต่อยอดพันธุกรรมได้แล้วก็ทำไว้ลงเหลาได้นะครับ ชุดนี้ที่ผมทำมันจะเป็นเป็นเป็นเลือดร้อยนะครับเลือดร้อยเผื่อที่ เพื่อนสมาชิกจะได้เอาไปต่อยอดนะครับต่อยอดว่า สมมติว่าท่านของท่านมีดีๆอยู่แล้วแต่ท่านอยากได้สีประดู่เราก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้นะครับค่อยเป็นค่อยไปและอีกสายหนึ่งก็คือเป็นสายอนุรักษ์นะครับ สายอนุรักษ์สายพันธุ์เก่า สายพันธุ์เก่าไม่ว่าจะเป็นสายเพชรดำ สาย เพชรอันดามันนะครับ หลายท่านเอาไปก็ประสบความสำเร็จนะครับทำออกมาสวยงาม แต่ทางทางต้นเหล่าก็จะทำแค่อนุรักษ์สายพันธุ์นะครับไม่ได้ไปต่อยอดต่อยอดพันธุกรรมนะครับอนุรักษ์สายพันธุ์เอาไว้ เอาไว้ให้ให้ให้พวกเพื่อนเพื่อนสมาชิกเอาไปต่อยอดนะครับ ตอนนี้ก็จะส่งไปให้ ค่ายใหญ่นะครับพอดีรถจะมารับก็เลยเลย จัดส่งไปสองตัวอยู่ที่อยู่ที่ไร่วานุกูลเองก็ไก่ไม่เยอะนะครับใช้พ่อพันธุ์ตัวเดียวแล้วก็แม่พันธุ์สี่ตัวลูกไก่ออกมาก็เลยจะค่อนข้างน้อยนะครับก็ไม่พอแบ่งแก่เพื่อนสมาชิกนะครับเพราะว่าช่วงหลังไม่ค่อยจะมีเวลาที่จะมาดูแล โอกาส โอกาสพัฒนามันก็จะง่ายนะครับ มี ท่านผู้รู้เคยพูดว่าเก็บแต่จบนะครับ คือสายพันธุ์ที่ดีเราเอาไปบางทีราคามันสูงหน่อยราคามันสูงหน่อยที่เขาทำสายพันธุ์ดีไว้แต่เราเอาไปทำต่อยอดอ่ะมันมันมันจะได้ ได้ดังที่เราเราวางไว้นะครับอย่างสมมุติว่าเราทำประดู่ดงพญาเย็น ประดู่ดงพญาเย็นคือสีประดู่ เสียงจะเป็นโทนเสียงดีก็จะเป็นเป็นสายเพชรดำเราก็จะเน้นเอาสายเพชรดำเข้าไปแต่ถ้าเราจะเอาโทนโทนออกเสียงไก่ป่าไว้ฟัง เวลากินกาแฟเราก็จะเอาเป็น มาพัฒนากับสายของเพชรพญาไพนะครับ เวลาส่งของผมเนี่ยผมจะจะติดตัวนี้ค่อนข้างจะเยอะกว่าคนอื่นนะครับเพราะว่าบางทีถ้ามันหลุด มันหลุดหรือว่ามันไอ้นี่ไปมันมันมันหาอีกไม่ได้แล้วครับไม่มีแล้ว ปีหน้าก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวสวยๆหรือเปล่าอย่าง อย่างสายของ เลือดร้อยของ อ่าอันดามันก็ไม่มีแล้วครับเพราะว่าอันดามันก็เสียชีวิตไปแล้วก็ยังมีอาจารย์หลายท่านที่ที่ทำเลือดร้อยไว้ อันนี้ก็ เอาไปพัฒนากันนะครับ เพื่ออนุรักษ์ไว้ อนุรักษ์สายพันธุ์ไว้ครับดีกว่าไปนำเข้าจากประเทศนอกนะครับ อันนี้สายพันธุ์บ้านเราไม่ว่าจะเป็นไก่ ไก่ไก่ต่อไก่แจ้เราหรือว่าจะเป็นควาย สวยงามหรือว่าจะเป็นหมูป่าที่เป็นสายพันธุ์แท้นะครับ เราก็น่าจะอนุรักษ์ไว้พอ ให้ต่างชาติได้ได้มาซื้อเราบ้าง ไม่ใช่เราจะนำเข้าอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เตรียมส่งรถกำลังจะมารับนะครับ ครับขอบคุณมากครับเพื่อนสมาชิก การพัฒนาไก่เราจะไม่หยุดนิ่งนะครับเรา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 จะไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาไก่เวลาเราพัฒนาเราก็จะเห็นผลงานมันนะครับ บางคนกล้าซื้อของแพงแต่ไม่กล้าทิ้งของแพงนะครับเพราะว่าซื้อไปแล้วไม่ใช่บางทีมันเป็น สายประดู่ที่ผสมไก่ฟิสิกส์นะครับเอาไปแล้วเลือดที่มันจะไปเล่นเป็นเป็นเหมือนไก่ต่อไม่ได้ก็ไม่กล้าทิ้งเพราะซื้อมาแพงนะครับ บางที เสียเงินแล้วก็ต้องมานั่งเสียใจนะครับ ผมถึงแนะนำเพื่อนสมาชิกไปว่า เก็บแต่จบนะครับเด็ดก็เด็ดยอดเลยไม่ใช่เอาไปเสียเวลาพัฒนาอีก สี่ห้า ปีนะครับถ้าเอาตัวหลักๆคู่เกิดที่มีผลงานพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่มีผลงานเราก็ ซื้อในราคาที่แพงหน่อยสมกับเขาที่คัดพวกหัวมันไว้เวลาเราเอาไปพัฒนามันก็จะง่ายนะครับ จะง่ายต่อการพัฒนาครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวคลิปหน้า ก็จะลงให้ดูกันใหม่เรื่อยๆนะครับครับขอบคุณมากครับ